สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมบอม HP Automax กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราพบกับเจ้า Honda Civic FB นะครับผมวันนี้ลูกค้านะครับนำรถเข้ามาติดตั้งชุดโช้คสตรัทตรงรุ่นนะครับ พร้อมตัวปรับแคมเบอร์ ด้านหลังนะครับผมนะครับวันนี้ลูกค้านะครับต้องการทรงเตี้ยซิ่งนะครับเน้น feeling หนึบกระชับนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับผม นะครับในส่วนวันนี้นะครับตัวโช้คนะครับก็เป็นโช้คตัวยอดฮิตตัวจบนะครับตัวสุดคุ้มเลยนะครับสำหรับเจ้า Silver Neo Max วันนะครับใน Body Civic FB FD นะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้จบจริงๆครับผมนะครับต้องบอกว่า Silver Neo Max วันตัวนี้นะครับเป็นโมใหม่ล่าสุดนะครับมีการปรับเปลี่ยนชิมวาล์วค่าแก๊สค่าน้ำมันใหม่นะครับ feeling หนึบกระชับเนียนกว่าเดิมแน่นอนนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับแคมเบอร์หลังนะครับเป็นของ Silver เหมือนกันนะครับชื่อว่า Silver Camber Max นะครับผมโช้ค Silver Neo Max วันเป็นโช้คระบบ monotube นะครับสูงต่ำสไลด์กระบอกได้นะครับผมปรับค่าแข็งอ่อนได้ถึง สามสิบ ระดับนะครับประกัน สอง ปีเต็มนะครับผม นะครับในส่วนของขั้นตอนการติดตั้งนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ HP Automax ของเราติดตั้งปรับเซตด้วยช่างผู้มีความชำนาญตามสูตรของทางร้านเรานะครับ ผลงาน Honda Civic FB FD นะครับผลงานมากมายหลายร้อยคันนะครับผม ดังนั้นมาที่เรานะครับทรงหล่อถูกใจ feeling เนียนถูกใจแน่นอนนะครับผมสำหรับวันนี้ลูกค้านะครับต้องการทรงเตี้ยซิ่งนะครับผม นะครับลูกค้าสายเตี้ยนะครับผมต้องการเตี้ยซิ่งเลยนะครับเน้นหนึบกระชับนะครับผมนะครับเดี๋ยว HP Automax จัดการปรับเซตให้นะครับผมให้ถูกใจกันเลยทีเดียวนะครับผม นะครับต้องบอกว่า Silver Neo Max วันนะครับเป็นโช้คที่ คุ้มค่ามากๆนะครับในเรทราคาที่ไม่ข้าม สองหมื่น บาทนะครับผมบอกเลยว่าประกันยาวถึง สอง ปีเต็มแถมปรับระดับได้ สามสิบ ระดับนะครับผมนะครับสไลด์กระบอกได้ด้วยนะครับประกัน สอง ปีเต็มอะไหล่เซอร์วิสมีครบทุกชิ้นนะครับในระยะเวลาประกันนะครับผมถ้าตัวโช้คมีปัญหานะครับมีการเปลี่ยนเคลมใหม่อะไหล่ในส่วนที่เสียหายทันทีนะครับผมไม่มีการซ่อมนะครับในระยะเวลา สอง ปีนะครับในประกันนะครับ นะครับ ในส่วนของขั้นตอนการติดตั้งนะครับผมไม่ต้องห่วงนะครับผลงานทางร้านเราเยอะมากมายเลยนะครับสำหรับ Honda Civic FB FD นะครับผม เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับว่าเจ้า Honda Civic FB สีดำคันนี้นะครับผมออกมาทรงประมาณไหนนะครับไว้เป็นแนวทางพี่ๆเพื่อนๆ ทุกๆท่านนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นชุดโช้คสตรัทด้านหน้านะครับที่ติดตั้งเข้ากับตัวรถเรียบร้อยแล้วนะครับผมตัวโช้คนะครับสังเกตว่าเป็นโช้คที่สามารถสไลด์กระบอกได้นะครับข้อดีของโช้คสไลด์กระบอกคือเวลาปรับสูงต่ำนะครับไม่มีผลเสียต่อค่า K สปริงนะครับผม นะครับอันนี้ก็จะเป็นชุดโช้คสตรัทด้านหลังนะครับพร้อมคอยสปริงนะครับโช้คด้านหลังก็สามารถไซส์กระบอกได้เช่นกันนะครับเพื่อควบคุมระยะ ช่วงชักของโช้คให้ได้นะครับแล้วก็ช่วยคุมตัวสปริงด้วยนะครับ นะครับแล้วก็ตัวปรับแคมเบอร์นะครับ Silver Camber Max นะครับผมจากค่าย Silver นะครับผลิตจากวัสดุคุณภาพนะครับ นะครับ ตัวปรับ camber ถามว่า ไม่ใส่ได้ไหมไม่ใส่ก็ได้นะครับ แต่ใส่ดีกว่าแน่นอนนะครับ เพราะรถที่เป็นลักษณะของรถปีกนกนะครับ เวลาโหลดลงมานะครับล้อด้านหลังมันจะแบะนะครับ เวลาแบะก็จะทำให้เกิดอาการกินยางนะครับ แล้วก็หน้ายางมันสัมผัสพื้นไม่เต็มหน้ายางนะครับ สัมผัสพื้นน้อยนะครับ ก็ทำให้การทรงตัวนะครับ อาจจะไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับผมดังนั้นนะครับ ผมมองว่าถ้าท่านใดพอมีงบนะครับ ก็ใส่ปรับ camber ก็จบทีเดียวนะครับผมใช้รถแบบ มีประสิทธิภาพแน่นอนนะครับ หลังจากการติดตั้งปรับเซตเรียบร้อยแล้วก็ขึ้นเครื่องตั้งศูนย์นะครับร้านไลฟ์พิจารณาของเรามีเครื่องตั้งศูนย์ไว้บริการลูกค้าเลยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งส่วนเลยนะครับ เวลาใส่ตัวปรับ camber นะครับผมเราจะปรับ camber ด้านหลังนะครับ องศาล้อนะครับ ดูค่าต่างๆจากเครื่องตั้งศูนย์นะครับ เพื่อความเป๊ะนะครับผม ครับ ดังนั้นนะครับ เวลาใส่ตัวปรับ camber นะครับ ไม่ใช่ตั้งแค่ล้อหลังอย่างเดียวนะครับ เวลาเราตั้ง camber ล้อหลังแล้วนะครับ มุมของตัวล้อนะครับ มีการเปลี่ยนไปนะครับผมดังนั้นนะครับ ค่าของล้อหน้ามันก็จะเปลี่ยนตามนะครับ ดังนั้นเวลาใส่ตัวปรับ camber นะครับ เราก็จะปรับ camber ตั้งศูนย์ด้านหลังก่อนนะครับ แล้วก็มาไล่ด้านหน้าหานะครับ เพื่อให้ด้านหน้าและหลัง balance กันนะครับ นะครับ เครื่องตั้งศูนย์ของเรามีไว้บริการลูกค้าเลย ดังนั้นมาที่เราจบงานให้เนียนๆแน่นอนนะครับ ไม่มีการทำงานแบบทรงๆนะครับ ไม่มีการทำงานแบบเดานะครับ เราดูค่าจากเครื่องตั้งศูนย์นะครับผม นะครับสำหรับ ทรงของเจ้า Honda Civic FB คันนี้นะครับ วันนี้จัดทรงเน้นเตี้ยซิ่งนะครับ ความสูงอยู่ที่หน้า ห้าสิบหก เซนหลังอยู่ที่ ห้าสิบหกจุดห้า เซนนะครับ วัดจากซุ้มล้อด้านบนถึงขอบล้อด้านล่างนะครับ ถือว่าเป็นทรงที่ค่อนข้างเตี้ยนะครับผมลูกค้าอยากได้ทรงที่เตี้ย นิ้วสอดไม่ค่อยได้นะครับ ก็จัดทรงประมาณนี้เลยนะครับ ตัวล้อเป็นขอบ สิบเจ็ด นะครับ ยางเป็น สองหนึ่งห้า สี่ห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับ ตัวล้อของลูกค้าจะเป็นกว้าง แปด นิ้วครึ่ง ออฟเซ็ต สามสิบห้า นะครับผมนะครับ จัดทรง ห้าสิบหก ห้าสิบหก ครึ่งนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ตัวโช้คอย่างที่บอกนะครับ ก็เป็นตัว Silver Neo Max วัน นะครับผม โช้คปรับ สามสิบ ระดับประกัน สอง ปีเต็มนะครับ เป็นระบบ monotube แล้วก็สามารถสไลด์กระบอกได้ด้วยนะครับผม เพิ่มเติมคือตัวปรับ camber ด้านหลังนะครับ เพื่อปรับองศาล้อนะครับผม จากค่าย Silver เช่นกันนะครับ Silver Camber Max นะครับผม เซตนี้บอกเลยว่าจบเนียนๆแน่นอนนะครับ ตัวโช้คสตรัทพร้อมตัวปรับ camber สำหรับ Honda Civic FB นะครับผม ก็ฝากไว้เป็นหนึ่งแนวทางนะครับสำหรับเจ้า Honda Civic FB นะครับผมติดตั้งโช้คสตรัทตรงรุ่นพร้อมตัวปรับ camber พร้อมเซตจัดทรงเตี้ยซิ่ง feeling หนึบเนียนกระชับไม่แข็งกระด้างนะครับ ลูกค้า รับรถไปลูกค้าบอกโอ้โห feeling ดีขึ้นขับสนุกขึ้นมากกว่าเดิมเยอะเลยนะครับผมท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมทาง ไลน์ ไอ ดี นะครับแฟนเพจ Facebook HP Max เบอร์โทรนะครับหรือทางช่อง YouTube ของเราได้เลยนะครับ ผลงานการันตีการติดตั้งโช้คสตรัทมากกว่า หนึ่งพัน คันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ